นะคะ เชิญค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับน้องบุ๋มนะเดี๋ยวนี้เป็น เอ็ม ซี ที่ถือว่า เอฟ ซี ติดตามเยอะนะมีมีวาทศิลป์ ไม่ไม่พ้นคุณพ่อเลยนะครับ นะก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะครับท่าน ซี อี โอ แล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ สวัสดีและขอบคุณบอร์ดบริหารทุกคนเลยนะแล้วก็สวัสดีขอบคุณนะครับท่านที่ปรึกษา ทั้งสองท่านแล้วก็หุ้นส่วนนะครับสวัสดีขอบคุณหุ้นส่วนเป็นอย่างมากเลยนะครับทั้งยี่สิบท่านเลย ก็วันนี้นะอาจารย์ก็ติดตามฟังมานะครับเพราะว่า ในตัวกระบวนการเนี่ยสังเกตไหมฮะว่าคนออกมาเปิดไมค์ในแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมันมีมันมีเขาเรียกว่ามันเป็นนานามันเป็นสาระนะมันทำให้เรา มีแนวคิดนะทำให้เราเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย ที่เราไปถูกปฏิเสธมาเนี่ยหรือเราไปโดนอะไรมาเนี่ยนะครับแต่พอมาฟังในห้องเนี่ยคนอื่นเขาก็เหมือนเรา เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เราเองเนี่ยมันจะเกิด วิธีคิด วางแผนปรับปรุงตัวเองใหม่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ อันนี้ธุรกิจ TBI เนี่ยนะครับเราก็เข้ามานะฮะอีก สองวัน นะฮะอีกสองวันเนี่ยนะครับเราก็จะครบหนึ่งขวบนะน้องท็อปเราจะครบหนึ่งขวบแล้วนะครับเราจะไปฉลองกันที่เชียงรายนะครับในเดือนธันวา มันก็ทำให้เราเห็นนะครับว่า ธุรกิจเนี่ยมันมันอยู่ที่ วิธีการที่เราเข้ามาทำกันแล้วเนี่ย ทุกคนร่วมแรงร่วมใจไหมโดยเฉพาะธุรกิจเครือข่าย ต้องยอมรับนะครับว่าธุรกิจเครือข่ายตอนนี้ แต่ละค่ายเนี่ยนะก็ต้องยอมรับเขาก็คึกคักกันพอสมควรเลยใช่ละนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาคสินค้าอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเศรษฐกิจมันซบเซา นะพอมาซบเซาเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยนะครับธุรกิจเครือข่ายจะเฟื่องฟู มันก็เป็นนาทีทอง ว่าของเราเนี่ยมันเหนือชาวบ้านขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้ว ว่ามันเป็นเส้นตรงการเงินเลยไม่ต้องไปอ้อมเรื่องสินค้า ไม่ต้องไปนั่งเทรนนิ่งเรื่องสินค้านะฮะไปขายเพื่อเอากำไร แล้วก็มารับเปอร์เซ็นต์กันแค่ สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในภาคสินค้านี้ต้องตำแหน่งสูงนะครับสูงสุดเลยนะฮะแล้วมันก็ไม่ได้เสมอมันมีค่าเอเวอเรสต์แต่ TBI ไม่มีค่าเอเวอเรสต์นะครับ เราศึกษาแผน TBI ให้ดี TBI ไม่มีค่าเอเวอเรสอะไรเลยนะฮะมันจ่ายตามกติกาเลย เข้ามาถ้าเราทำตามกติกาเนี่ยแผนหน้าเนี่ยนะครับรอบหนึ่งเนี่ยนะฮะถ้าเราทำอ่าแรงหนึ่งถึงแรงสี่เนี่ยนะครับครบเต็มผังเมื่อไหร่เนี่ยตามกติกามันก็คือเราต้องรับเท่าไหร่ครับ เจ็ดหมื่นกว่าบาทอันนี้คือตามกติกาเลยนะเพราะมันทำงานด้วย smart contract เราก็รู้ทำงานด้วย เอ ไอ มันไม่มีความรู้สึกไม่มีคำหมั่นไส้คนอะไรทั้งสิ้นถึงเวลาเขาก็จ่ายให้เรา มันก็ทำให้เห็นว่าเราล้ำไปอีกหนึ่งขั้นแล้ว ทีนี้เรามานั่งมองนะฮะ ถามว่าอดทนคืออะไรเห็นไหมสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่ง บางคนเนี่ยถ้าจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยและบางคนที่น่าสงสารมากไปอยืนยืนยันตัวตนที่หน้าธนาคารกรุงไทยกันเนี่ยนะครับเพื่อต้องการเงินเท่าไหร่ครับ สองพัน บาทหรือ สองพันสี่ร้อย ถ้าอยู่ในระบบภาษี แต่จะต้อง นั่งกดเนี่ยแค่เงินแค่นั้นเองแต่ TBI เราเนี่ยเราไม่ได้ดูถูกเงินนะถ้าท่านทำเข้า auto run ไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็แนะนำคนเนี่ยนะครับเพียงแค่ หนึ่งคนถึงสองคนเนี่ย นะท่านได้แล้วเพราะว่าหนึ่งคนถ้าท่านอยู่ใน rank สี่ไปเปิดโอกาสให้คนอื่นเนี่ยนะครับมาในต้นๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของสี่ rank เนี่ย มันก็อยู่ที่ประมาณร่วมๆยี่สิบเหรียญก็ลองคูณด้วยสามสิบสามบาทดูอันนี้คือหนึ่งคนเห็นไหมฮะ มันก็เลยทำให้เห็นนะครับว่าในภาคการเงินมันมีความสำคัญมากนะฮะคนก็อยากจะเอาไปใช้จ่ายว่าเศรษฐกิจแบบเนี้ยคนละครึ่งมันไม่ได้จ่ายรัฐก็ให้มาแต่เราก็ต้องมีเงินของเราเติมเข้าไปอีกครึ่งหนึ่งเขาถึงเรียกคนละครึ่งอะแต่ TBI คนละครึ่งไหมไม่เลยเพียงแค่เราแต่งตัวของเราให้เสร็จแต่ปัญหาของคนที่ทำธุรกิจ TBI มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่ หนึ่งความรู้อันนี้หลักเลยที่จับประเด็นได้หลายๆคนที่เรายัง สร้างแผนหน้ากันไม่สำเร็จมันขาดจากการที่เราจะ ต้องเรียนรู้แผนหน้าและแผนการตลาดและระบบของเราให้มัน มีความเชี่ยวชาญพอถึงจะสร้างความน่าเชื่อถือได้การถูกปฏิเสธเป็นของธรรมดา นี้เราก็จะเห็นนะครับว่าโดยเฉพาะอาจารย์เองเนี่ยและพวกเราหลายๆคนที่อยู่ในห้องเนี้ยเป็นคนสูงวัยเหมือนกับอาจารย์ คนสูงวัยเนี่ยต้องการอะไรครับว่านับวันเนี่ยร่างกายเราก็จะร่วงโรยไปแล้วมันก็จะเริ่มไม่ไหวนะฮะอย่างอาจารย์เนี่ยนะครับนัดเจ้าของบริษัทขายตรงใหญ่เอาไว้นะครับเมื่อก่อนเขาอยู่กรุงเทพนะก็เป็นผู้นำเข้าสินค้านะจากต่างประเทศเข้ามาส่งให้บริษัทขายตรงแล้วก็ผันตัวเองขึ้นมาเป็นอ่าอะไรฮะเจ้าของบริษัทขายตรงเปิดที่อิมพีเรียลลาดพร้าวเปิดไม่กี่ปีผลสุดท้ายก็กลับบ้าน นะ ผลสุดท้ายไม่รอดฮะใช้คำว่าไปไม่รอดพอไปไม่รอดปุ๊บเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ก็ไปเปิดร้านกาแฟอยู่ที่ปากทางเข้านิคมอุตสาหกรรมที่ลำพูนคุยขึ้นมาก็เปิดใจกันเขาบอกอ่ะอาจารย์มาก็เลยต้องขอให้ลูกชายขับรถไปให้นะครับเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยพรุ่งนี้นะฮะวันศุกร์เนี่ยอาจารย์ก็ต้องเดินทางแล้วนะอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ เราสร้างอย่างเงี้ยคนประเภทอย่างเงี้ยเขาก็มีทีมนะครับมีคนที่เคยร่วมธุรกิจกับเขาอยู่นะครับมันก็จะเห็นนะครับว่าวิธีการทำงานแบบสวเนี่ย แต่สำคัญเราต้องมีความรู้พอก่อนนะฮะเปิดอย่างที่โค้ชจอจะสอนพวกเนี้ยจะ training เนี่ยนะครับท่านก็จะต้องศึกษาให้ดีว่าเขาไปเจาะระบบกันยังไงเราต้องการอะไรครับสวเราต้องการอะไร รายได้แบบ passive พูดกันอยู่เสมอว่า passive เนี่ยแต่ passive เนี่ยนะครับต้องยอมรับหลายๆคนตอนนี้ก็มาบ่นกับอาจารย์อาจารย์ทำไมตอนนี้เนี่ย auto run มันเดินช้าจังเลยนะอ่า auto run พัดก็ช้า auto run Matrix ไม่ต้องพูดถึงเลยเงี้ยผมถามว่ามันช้ายังไงมันไม่ได้ช้ามันเดินไปตามธรรมชาติ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยที่ตอนใหม่ๆที่เราเข้ากันรัวๆเพราะว่าอะไรครับ ทุกคนเนี่ยนะครับกำลังขมักเขม้นที่จะสร้างฐานของตัวเองจะสร้างพอร์ตของตัวเองนะครับเราก็เข้ากันแบบรัวๆเลยนะช่วงเขาเรียกว่าช่วงอะไรไอ้ไอ้ฮันนีมูนนะช่วงฮันนีมูนเราเปิดมาวันที่แปดเดือนแปดเนี่ยช่วงนั้นมาเนี่ยเราก็เปิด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 ขึ้นมาเนี่ยมันก็วิ่งมันก็วิ่งวิ่งวิ่งเราเอามาตรฐานตัวนั้นที่กำลังเข้าใหม่ๆแล้วทุกคนมีเหรียญก็ม้วนกันแต่ตอนนี้เราอิ่มเริ่มจะอิ่มตัวกันแล้วเพราะบางคนนี่ม้วนก็จนกระทั่งโอเคมันต้องกินต้องใช้ละ แต่ถ้าเราจะไปต่อเนี่ยทุกคนก็ย้ำโค้ชครูทุกคนก็ย้ำคืออะไรครับ แผนหน้าครับ ถ้าท่านอยากจะมี auto run พัดเยอะๆเนี่ยนะครับสร้างแผนหน้าเลยนะครับรอบหนึ่งเจ็ดหมื่นกว่าบาทท่านลองคิดดิครับว่าเข้าหนึ่งพัดเนี่ยท่าน ใช้เงินเพียงแค่สี่พัน สี่พันหน่อยๆเท่านั้นเองนะก็เข้ามาหนึ่งพัดแล้วท่านได้มาเจ็ดหมื่นกว่าท่านลองคิดดิครับว่าเงินส่วนหนึ่งก็เอาไปใช้จ่ายเพื่อไปบริหารทีมเอาไปเปิดโอกาสให้คนใหม่เอาไปเลี้ยงทีมงานเอาไปสร้างระบบให้ตัวเองส่วนหนึ่งเราก็สร้างพอร์ตเพิ่มแต่เราส่วนใหญ่นะครับก็เข้าใจนะฮะชวนแล้วถูกปฏิเสธอย่างผมเองก็ถูกเมื่อไม่กี่วันเนี่ยนะก็ไปกับครูอู้มาเนี่ยนะครับเป็นเป็นระดับ บริหารของบริษัทค่ายใหญ่ ขายตรงเปิดมายาวนานเขาสร้าง บ้านให้ฝรั่งเช่าให้อะไรเช่าเยอะแยะเขาประสบความสำเร็จมานะไปเปิดโอกาสให้เขาเขาก็ยังไม่ไม่ไม่เห็นตัวนี้เพราะว่าเขากำลัง in love กับตัวนั้นอยู่นะเราก็ไม่ว่าเห็นไหมอันนี้คือการออกไปเนี่ยมันก็ถูกปฏิเสธแต่ออกปฏิเสธเสร็จก็กลับมาก็ไปเลี้ยงฉลองกับคาผู้อู้บอกไปเลี้ยงฉลองอาหารทะเลกันนี่หว่าที่ช่องแสมสารฉลองที่เขาปฏิเสธเรา <laughs> นะเพราะอะไร มันอยู่ที่ตัววิธีคิดไงไม่ใช่ว่าถูกปฏิเสธหน่อยเดียวโอ้ขับรถไปถึงสัตหีบเดินทางต้องสองร้อยกว่ากิโลเอ้ยร้อยกว่ากิโลล่มสองร้อยกิโลเนี่ยแล้วพอถูกเขาปฏิเสธหน่อยเดียว ท้อแท้หมดกำลังใจแล้ว นะไม่เลยอาจารย์เป็นบอกเฮ้ยชิวๆว่ะไปนั่งกินกันดีกว่าให้มีความสุขเพราะอะไร การปฏิเสธเราให้รู้ว่าอ๋อคนเครือข่ายว่าเรา คนบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าธุรกิจของเขาเนี่ยเป็นยังไงเพียงแต่รู้ว่าเขาเคยทำตัวนี้มาใช่ไหมอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับก็ทำงานด้วยกันไม่มานั่งว่านี่บางคนเนี่ยนะครับเป็นโค้ชครูก็พอเขาชวนไปหน่อยถูกปฏิเสธมา ก็หันไปคอมเพลนคนนี้เอาไปด้วยอย่างนั้นอย่างนี้อย่าครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะเพราะตรงนี้เราจะเห็นนะครับว่าเราต้องการรายได้แบบ passive income เพราะฉะนั้นมันก็ต้องทำงานนะและสำคัญ เราจะต้องร่วมกิจกรรมนะอย่างเนี้ยวันวันที่สองเนี่ยนะครับอย่างอาจารย์อยู่ภาคกลางเนี่ยขาดไม่ได้ถึงทั้งทั้งที่สังขารตอนนี้บอกได้เลยนะครับว่ามันมันมันค่อนข้างจะหนักหน่วงในเรื่องของสังขารแต่ใจมันต้องบันดาลบันดาลแรงให้ได้นะครับไม่ไหวก็เนี่ยโอเคก็เรียกลูกมาช่วยไอ้โน่นไอ้นี่ตรงนี้ขึ้นมานะมันต้องสร้างแรงบันดาลใจให้ลูกหลานนะให้เขาเห็นว่าเอ้ยเราเป็นคน สูงวัยที่มีคุณภาพนะมีรายได้โดยบั้นปลายชีวิตเนี่ยท่าน ซี อี โอ รังสรรค์เอาไว้เนี่ยท่านก็รังสรรค์สิ่งที่ดีๆนะมันมีระบบที่พูดง่ายว่ามันเกษียณได้จริงๆเพียงแต่เราเองไม่ได้ทำแผนหน้าเราก็มานั่งรอแล้วบางคนเข้า Auto Run Plus ไปหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นแล้วก็บอกว่าทำไมมันช้าทำไมมันช้าใช่ไหม ไม่เห็นคนเหมือนคนอื่นคนอื่นเขามีเท่าไหร่เขามีสามสิบเขามียี่สิบเขามีสี่สิบเขามีห้าสิบเขาก็มีพอร์ตเยอะพอพอร์ตนี้ไปรอพอร์ตใหม่ก็ขึ้นมาแต่เรามีพอร์ตเดียวเราก็ต้องรอมีบางคนเนี่ยยี่สิบห้าเหรียญมาแล้วแล้วก็มานั่งอย่างเดียวทำไมมันช้ามันช้าไม่ happy เลยอย่างนั้นนี้เห็นไหมอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งของการที่เราขาดความรู้ ขาดความรู้ฮะก็พยายามให้ความรู้กันให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นธุรกิจ ที บี ไอ ถ้าเราทำแล้วเรามีความเข้าใจกับมัน ศึกษากับมันให้ดีเราก็จะเห็นนะครับว่าระบบเนี่ยนะครับมัน เราต้องเห็นกันหนึ่งเราต้องให้ระบบมันทำงาน แทนเราให้ได้ระดับหนึ่ง เราไม่ต้องเก่งเทคโนโลยีนะครับสวเนี่ยนะฮะให้เราเองเนี่ยนะครับอย่างตัวเนี้ยนะครับสโมสรก็ทำออกมาแล้วก็คือ ไลน์ โอ เอ ท่านใช้ ไลน์ โอ เอ เป็นหรือยัง ใน ไลน์ โอ เอ มีอะไรท่านเคยเปิดดูไหมบางคนเนี่ยได้รับ ไลน์ โอ เอ ไปแล้วแต่ไม่เคยไปกดดูเลยแต่ละปุ่มในแต่ละฟังก์ชันใน ไลน์ โอ เอ ว่าเขามีอะไรบ้างท่านไปดูหรือยัง ถ้าท่านไม่รู้เนี่ยท่านก็พลาดอย่างแรงเลยอันนี้เขาเรียกว่าท่านต้องเข้าใจก่อนว่าทำงานด้วยระบบเนี่ยนะครับใน ไลน์ โอ เอ มันจะพูดแทนท่านแต่มีข้อแม้ว่าท่านต้องเปิดใจเขาได้ระดับหนึ่งก่อนแล้วเขาสนใจ สนใจโดยที่ไม่ได้ตัดสินใจว่ายังทำกับท่านหรือไม่ เขาสนใจเราก็ส่ง ไลน์ โอ เอ ดังนั้นมันประกอบไปด้วยแผนการตลาดซึ่งเป็นคลิปวิดีโอนะพูดไว้หมดเลยนะมีระบบให้เห็นว่าอะไรต่างๆคุณไปกดดูใน ไลน์ โอ เอ เนี่ยอาจารย์สังเกตอาจารย์ไปซ้อมค้างหลายคนเนี่ยรับ ไลน์ โอ เอ ไปแล้วยังยังไม่เคยไปเปิดดูเลยแสดงว่าคุณไม่มีใช้เครื่องมือยังไม่เป็นเนี่ยคุณซื้อรถมาเนี่ยนะครับคันหนึ่งยี่สิบสี่ล้าน แต่พอขึ้นไปนั่งเสร็จ คุณไม่เคยไปซ้อมไม่เคยอ่านคู่มือไม่เคยไปศึกษาระบบไอ้รถยี่สิบสี่ล้านมันทำงานไงมันเป็นรถรุ่นใหม่มันเป็นอะไรครับ มันเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเป็นระบบคอมพิวเตอร์แต่เราขึ้นไปนั่งใบ้กินเลยก็แสดงว่าคุณมีรถยี่สิบสี่ล้านแล้วเกิดประโยชน์อะไรบ้าง เพียงแต่เท่เฉยๆแต่ขับไม่ได้เห็นไหมฮะก็เหมือนกันนะฮะ สโมสรเราสร้างนะเครื่องไม้เครื่องมือมาให้เราเนี่ยเราก็ต้องใช้เครื่องมืออันนี้ให้เป็นหนึ่ง ไลน์ โอ เอ สอง นะครับ เราจะทำยังไงในห้องอาจารย์พูดเสมอว่าห้องไลน์ส่วนตัวไปรวบรวม ไลน์ โอ เอ ไปรวบรวมวิธีการเปิดกระเป๋าคลิปที่โค้ชยอนโค้ชจักรจันทร์ทำขึ้นมาเนี่ยนะครับไปเอาทั้งหมดมาเอามารวบรวมไว้ในห้องรายกลุ่มส่วนตัวของเราหนึ่งห้อง ท่านก็ต้องไปศึกษาว่ามันจะเปิดยังไงจากไลน์ที่เรามีไปเปิดไลน์กลุ่มอย่างไรไม่รู้ก็ถามโค้ชครูครับอย่าไปอาย นะแล้วเราก็ดึง แล้วทั้งหมดเนี่ยเอามาเสร็จแล้วก็เอาโน้ตไว้โน้ตไว้โน้ตไว้พอโน้ตไว้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็เอาคนของเราเข้ามาในห้องนี้ แล้วก็สอนเขาว่าไอ้นี่มันอยู่ตรงไหนภาพนี้มันอยู่ตรงไหนแผนการตลาดมันอยู่ตรงไหนนะระบบแล้วโดยเฉพาะจะส่งไอ้ตัวหน้า ยู ไอ ของเรานะครับซึ่งเป็นหน้า ยู ไอ ที่ให้เขาไปเปิดแล้วไปตรวจสอบว่าในแผนการตลาดก็มีแผนการตลาดทั้งภาคภาษาไทยภาษาอังกฤษอยู่ในนั้น เห็นไหมอันนี้คือเราก็ต้องไปนั่งศึกษาว่าในระบบตัวนี้มันเป็นยังไงห้องไลน์กลุ่มส่วนตัวเอาคนของเราเสร็จเรียบร้อย after meeting เลยอ่ะวันนี้พอเข้าสภากาแฟเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยวันนี้เราว่าง เราก็บอกทุกคนเลยเราอาจจะมีคนอยู่ในห้องเราเพียงแค่สิบคนวันนี้อ่ะใครว่างบ้างวันนี้จะขออ่ะอธิบายซ้ำนิดหนึ่งนะมาเช้าสภากาแฟที่ท่าน ซี อี โอ พูดท่านที่ปรึกษาเขาพูดเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงเนี่ยว่างขอเวลาสักสิบนาทีนะก็เรียกว่า after อ่ะ after สภากาแฟ อ่ะพอคนมันตรงเนี้ยนะครับเมื่อก่อนอาจารย์ไม่มีเวลานี้อาจารย์เนี่ยกำลังจะเริ่มว่าตอนเนี้ยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมันพอเริ่มมาพักร่างกายนะครับตอนนี้ก็ต้องขอบคุณท่าน ซี อี โอ นะครับที่รับบทหนักมากๆนะแต่อาจารย์เองก็ถึงบอกว่าบางครั้งมันมันมันฝืนไม่ไหวจริงๆนะเพราะว่าในในตัวกระบวนการตรงนี้ของร่างกายแล้วก็จะเห็นนะครับว่า เราต้องมานั่งเห็นแล้วนะครับว่าระบบการทำงานเนี่ยนะครับต้องแจ้งข่าวแล้วก็ต้องทำหาคลิป training นะที่เขาทำกันขึ้นมาเนี่ยเขาก็ทำมาเนี่ยบทพูดต่างๆลิงก์สมัคร เขาไปเอากันมายังไงระบบติดตามผู้มุ่งหวังอัตโนมัติต่างๆเนี่ยท่านก็ต้องไปดูนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าต่อไปเนี่ยพอเราเก่งมากขึ้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องไปศึกษาเรื่องไอ้พวก dashboard ต่างๆเนี่ยนะครับนะอันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งไปอีกขั้นอีก skill หนึ่งแล้วนะแล้วก็เขาเกิดอะไรเกิดขึ้นแชร์ลิงก์เลยเช้าขึ้นมาเนี่ยนะครับขยันหน่อยพยายามแชร์ลิงก์ให้กับผู้มุ่งหวังของเราเข้ามาสภากาแฟพอ Telegram แล้วก็ดึงทุกคนในทีมของเราเข้ามาใน Telegram ให้ได้ก็ต้องไปศึกษาดูไว้ไอ้ Telegram เปิดแล้วเนี่ยจะแชร์เข้าจะดึงเข้ามาให้มาอยู่ในห้องของ อ่า TBI เนี่ยจะทำอย่างไรเห็นไหมมันก็ต้องไปไปเรียนเท่านั้นนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับว่าที่เราเองเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องฝึกพูดง่ายๆให้เป็นว่า สามหัวข้อหลักที่เราต้องไปเรียนรู้ก็คือหนึ่งฉันรู้จัก TBI มาได้อย่างไรเขาเรียกว่าเล่าเป็น story ไม่ไปเชิญชวนอย่างนั้นนี้ไม่เลยไปเล่าให้เขาฟังว่าเฮ้ยฉันรู้จัก TBI ยังไงเพราะ TBI มันมีดีอะไรบ้างอ่า ซี อี โอ เป็นใครเขาสร้างอะไรไว้ให้เราระบบเล่าแบบ รวบรัดสรุป ให้ผู้มุ่งหวังเราฟัง นะแล้วสิ่งที่เรา TBI เนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตเรายังไงเราดีใจมากเลยนะครับเป็นเป็นสวนะซึ่งปกติต้องขอเงินลูกใช้เนี่ยแต่ตอนนี้ TBI มันผลิตเงินให้เราได้นะอย่างน้อยๆเดือนนึงเนี่ยนะครับก็ได้มาห้าร้อยเหรียญพันเหรียญเนี่ยคุณลองคิดดิครับว่ามันก็ทำให้เราเป็นสวที่รอเงินเจ็ดร้อย แปดร้อยบาทกันเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยแต่ TBI เนี่ยมันสามารถทำตรงนี้ให้เราได้ ทำไมใครๆเขาก็ทำ TBI นักธุรกิจที่นั่นที่นี่เล่าให้เขาฟังเล่านะ เล่าให้ฟังใช้คำว่าคำว่าต้องขยายความคำว่าเล่านะครับสร้างเป็นสตอรี่พูดไปเล่าให้เขาฟังด้วยความภาคภูมิใจยิ้มไปอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ไปนั่งเลยว่าโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยไปนั่งไล่บี้เขาเฮ้ยอะไรเนี่ยมานั่งตั้งใจฟังหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นภาษากายเนี่ยมันต้องทำความเข้าใจนะนอกจากเขาปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคอย่าไปเสียเวลา ในเมื่อเขาตั้งใจฟังเราพยายามเล่าให้มันมีสตอรี่ให้ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับเราก็ต้องใช้เครื่องมือสื่อสารแบบผู้สูงวัยให้เป็น นะเครื่องมือสื่อสารของเราเนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับท่านต้องหัดไปทำที่ไหนครับหา template ให้เป็นนะครับ template เนี่ยนะครับก็ไปอีกขั้นหนึ่งเดี๋ยวนี้สวหลายคนก็เป็นละเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่า template เนี่ยนะครับโดยเฉพาะ Canva เนี่ยไม่ต้องไปเสียตังค์เลยนะครับนะดาวน์โหลดมาแล้วก็ไปหาไปหาตรงหน้า template เนี่ยนะครับแล้วก็ไปกดลบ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 ไอ้หน้า template ตรงนั้นนะนะครับข้างหลังมันสวยนะเราก็เอา template ตัวนี้มาแล้วก็มานั่งฝึกอย่างคราวที่แล้วอาจารย์ก็บอกไปแล้วนะครับว่าเราจะต้องมานั่งศึกษากันว่าเราจะเอารูปเราใส่เข้าไปยังไง ไม่มีอะไรที่มันมันมันอะไรฮะสายเกินเรียนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ก็อยากจะฝากนะครับว่าระบบการทำธุรกิจเนี่ย มันอยู่ที่ ตัวเรา นะครับเราจะต้องอย่างน้อยๆเนี่ยนะจัดระบบของเราให้เป็นกิจวัตรประจำวันและแชร์ลิงก์ให้ได้วันนึงเนี่ยสิบคน มีปฏิสัมพันธ์กับคนเก่าแล้วก็ส่งสิ่งดีๆไปให้คนใหม่แนะนำเพื่อนได้พูดได้คุยพบปะอย่างน้อยๆวันหนึ่งเนี่ยนะครับให้ได้ หนึ่งถึงสาม คนนะเข้าสภากาแฟให้มันสม่ำเสมอกลางค่ำกลางคืนก็เข้าไปห้องเทเลแกรมนะครับไปศึกษาเรียนรู้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นงานที่อาจารย์อยากจะบอกนะครับว่า ที บี ไอ มันเป็นงานที่ถ้าทำ ที บี ไอ ไม่สำเร็จแล้วท่านไม่ต้องไปทำอะไรละ คนไหนที่คิดว่าอยากจะมีรายได้เข้ามาศึกษามี auto run แล้วพัดแล้วอะไรแล้วนะครับยังไม่วางแผนวิธีการให้ตัวเองแล้วบอกว่าตัวเองล้มเหลวก็ ท่านเองไม่มีสิทธิ์ที่จะทำธุรกิจอื่นแล้วสำเร็จแน่นอนแต่ ที บี ไอ เป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดมี Passive Income เพราะฉะนั้นฝากเอาไว้นะครับเราหลายๆคนนะครับมีสองแขนเท่ากันมีหนึ่งสมองเท่ากันมีสองขาเท่ากันคนอื่นเขาทำได้แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้เชื่อนะครับใช้เวลาหน่อยก็ไม่เป็นไรช้ากว่าเขาหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราทำสม่ำเสมอเราเป็นเต่าที่เดินไม่หยุดนะครับรับรองเส้นชัยมันก็รอเราอยู่แน่นอนนะวันนี้ก็อยากจะฝากให้กำลังใจพวกเราทุกคนที่กำลังทำอยู่แล้วก็พูดง่ายๆว่ายังไม่ได้สร้างทีมแล้วก็รอ auto run อย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นพัทหรือ Matrix อย่าอย่าไปท้อครับ อันนี้มันมาตามระบบต้องเข้าใจก่อนมันมาตามเวลามาตาม timing ของมันนะมันจะมาแบบประเภท fast ไม่ได้หรอกครับนะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับช่วยกันทำหาเงินด้วยแผนหน้าได้ภายในสามวินาทีให้กำลังใจทุกคนและเราไปพบกันที่เชียงรายนะครับท่านที่เดินพรมแดงก็เตรียมตัวนะไปไปกินโต๊ะจีนด้วยกันไปสนุกสนานเฮฮาด้วยกันนะครับไปสร้างปฏิสัมพันธ์ว่าเราคือ ที บี ไอ สายเลือดเดียวกันนะวันนี้ก็ขอขึ้นมาขอบคุณน้องบุ๋มมากครับขอบคุณมากครับผม